ยายมาโรงบาลบางปะกอกสามเนาะค่ะ เขตไอ้บ้านยายแผ่นดินไหวยายนั่งรถมาหาหมอเนาะค่ะ นี่เจ้าหน้าที่บางปะกอกสามเพิ่นลงมายืนตลอดสายเลยค่ะ เริ่มตั้งแต่ซอยกลับมาค่ะ เพิ่นอยู่ตึกสูงเพิ่นว่ามีอาการวิงเวียนหัวเนาะค่ะ ยายว่าอยู่คนยืน คนอยู่ตึกสูงๆไอ้สำนักงานนี่หยังเพิ่นลงมายืนเต็มข้างล่างเนาะค่ะ ยายก็ว่าเอ๊ะมีเหตุหยังน้อบ้านเฮาบ่เคยมีแผ่นดินไหวขนาดนี้เด้เนาะค่ะนอกจากเพิ่นลงมากันเบิดเลยยายมาโรงพยาบาลบางปะกอกสามแพทย์พยาบาลเพิ่นลงมากันเอาไม่เป็นไรค่ะลูก
ค่ะแต่มัน
เออพอดีนั่งรถมาตลอดสายไงเห็นคนลงมาเยอะป้าก็เลยบอกเอ้าเกิดคิดว่าไฟไหม้ตึกนู่นอ่ะมันไม่ใช่แล้วตลอดสายเลยพอทีนี้มีคนตะโกนบอกบนรถสองแถวว่าแผ่นดินไหว
ใช่ใช่
หนูอยู่ในเหตุการณ์ไหม
หนูนั่งอยู่ตอนแรกหนูคิดว่าหนูน้ำตาลตกหนูมึนหัว
เลยชั้นไหนคะ
ชั้นสี่
เหรอ
แล้วมันก็สั่นตึกสั่นเลยค่ะเขาแต่เขาบอกว่าไหวหมดเลยใช่ใช่เขาก็เลยให้
โอ้โหตึกสั่นเลย ต้องหกขึ้นนะสิ
ค่ะ
หกลิตรขึ้นนะถึงจะสั่นไหว
สั่นตึกสั่นเลยค่ะ
นี่ค่ะ ตึกสั่นเลยยายก็มาหาหมอคุณนะคะเพิ่นลงมายืนอยู่ข้างถนนตลอดสายเลยตั้งแต่ซอยกลับมายายก็นู่นค่ะโรงพยาบาลบางปะกอกสามที่ยายสิไปเจ้าหน้าที่พนักงานลงมายืนข้างล่างกันเบิดค่ะคันถึงขนาดตึกสั่นไหวนี่มันต้องประมาณห้าถึงหกลิตรพุ่นเด้อค่ะนี่ค่ะตลอดสายเลยค่ะเอ๊ะมีรถกู้ชีพมาอ้ายน่าสงสารดูสิดูสิมาทั้งน้ำเกลือเลยเนี่ยโอ้เดี๋ยวยายสิพาไปหน้าโรงพยาบาล
ลงมาลูกลงมาเอง
หนูสั่นแรงมากเลยเหรอลูกหกลิตรได้ไหมประมาณ
ไม่รู้ ไม่รู้เลยเพราะว่ากำลัง
มันต้องขนาดนั้นแหละดูสิคุณน้าแล้วคุณน้าขากดไอ้มันไหลย้อนแล้วค่ะเอาลงหน่อยมือโอ้ดูสิค่ะโอ้ไปยายสิพาไปมึงหน้าโรงพยาบาลอุ้ยน่าระทึกมากค่ะนู่นจ้ะยายก็สิมาหาหมอดีตัวยายบ่ขึ้นไปชั้นสี่แหมคันยายขึ้นไปถึงชั้นสี่ยายหัวใจวายแน่เลยค่ะอันนี้ด้านหน้ารถไอ้กู้ชีพก็มาสแตนบายเนาะยายก็บ่ฮู้พุ่นน่ะคณะแพทย์พยาบาลพุ่นน่ะค่ะโอ้ยน่าเห็นใจเพิ่นพุ่นน่ะทยอยเอาผู้ป่วยลงมาป๊าดพุ่นค่ะเรื่องใหญ่เลยค่ะคณะแพทย์พยาบาลอุ้ยตึกพุ่นน่ะจ้ะคันยายก็ขึ้นไปพุ่นล่ะค่ะชั้นบนพุ่นดีนะยายมาบ่ได้ฮอดมึงติล่ะโอ้ยน่าเห็นใจเพิ่นค่ะนู่นจ้ะ คนไข้ คุณนะคะ กำลังขนกันโกลาหลเลยค่ะ อืมค่ะ หนีออกจากตึกคุณนะคะ คณะแพทย์พยาบาล โอ้ คัน เป็นบ่เคยเห็นเด้อค่ะ แถบนี้ว่าสิมีขนาดนี้ นี่แหละค่ะคนป่วย น่าเห็นใจมากเลยค่ะลงมาทั้งน้ำเกลือ คุณนะจ๊ะ โอ้เป็นครั้งแรกที่ยายเห็น นั่นจ้ะซอยกันเป็นการใหญ่เลย ยายก็มาใกล้ตึก มุนน่ะจ้ะจ้ะโอ้โอ้ยายสั่นเบิด ดีตัวยายบ่ได้ขึ้นไปชั้นสี่ คุณน่ะค่ะ คนป่วยน่าเห็นใจมากเลยค่ะ โอ้ หัวใจสิวายแทนเพิ่นเนาะคุณน่ะ โอ้จ้ะ โอ้ ดูค่ะคนป่วย พี่น้องจ้า น่าเห็นใจเพิ่นมากเลยค่ะ เขตลาดหลวง มีแผ่นดินไหวค่ะ อ๋อสมุทรปราการค่ะเขตลาดหลวงเฮาเนี่ยค่ะ นั่นนะจ๊ะ โอ้ยายใจสั่นเลยขนาดยาย ยายลงรถมาพอดีเลยค่ะยายบ่ได้ขึ้นรถ ยายบ่ได้ขึ้นตึก ถ้ายายขึ้นตึกนี่โอ้ย ใจสั่นเลยค่ะ นี่ค่ะนู่นค่ะห้องผ่าตัด โอ้ สู้ๆค่ะสู้ๆครับปลอดภัยแล้วครับ ลงมาข้างล่างได้ก็ปลอดภัยแล้วเพิ่นบ่ถิ่มคนไข้เด้อค่ะค่ะ คุณหมอเพิ่นบ่ถิ่มคนไข้เลยค่ะเพิ่นช่วย โอ้คุณน่ะค่ะ โอ้ยายสั่นเบิด คันยายขึ้นไปถึงข้างบนน่ะมันยายหัวใจวายตายยายต้องขึ้นไปหาหมอชั้นสี่ชั้นห้าพุ่น โอ้โอ้โอ้คุณน่ะค่ะ เอ้ยให้ออกซิเจนก็มีพุ่น พี่น้องจ๋า มาเป็นตาหน่ายแต่ประเทศไทยบ่เคยเจอแบบนี้เด้อค่ะ นี่ค่ะ บ่ทันเพิ่นบ่ทันได้รายงานว่าจักลิตรเนาะค่ะ นี่ค่ะ น่าเห็นใจมื้อแน่ค่ะ นู่นค่ะเจ้าหน้าที่ ยกโต๊ะ ไปให้ โอ้ยยายสั่นค่ะ แค่นี้ยายก็สั่นโทษๆเท็ดๆพอแห้งล่ะคุณน่ะค่ะโอ้ยน้ำตาสิไหล โอ้ยเนาะค่ะผู้ป่วยหนักก็ปานนั้นค่ะ คุณน่ะค่ะใส่ท่อออกซิเจนโอ้ยเว้าก็บ่ถูกใส่ท่อออกซิเจนเนาะค่ะ โอ้ยหัวใจยายสิวาย โอ้ย ห่างกันบ่ถึงสิบ นาทียายก็ขึ้นไปอยู่บนตึกแหน่ค่ะคุณลุงคนนี้ โอ้ ย เจ้าหน้าที่เพิ่นก็ดีดีเด้อค่ะ เพิ่นช่วยคนป่วยเพิ่นบ่ถิ้มเลยค่ะ โอ้ย คันแม่นยายนะแม่นยายช็อกเด้อค่ะเด้อเพราะว่ายายอะเป็นโรคหอบเนาะค่ะ เห็นอิหยังยายก็สิช็อก พู้นน่ะค่ะ โอ้ย ยายว่าบ่ต่ำกว่าหกลิตรเด้อค่ะเพิ่นว่าตึกสั่นเลยค่ะ โอ้ย ขนาดยายอั่น มาเห็นจั่งซี้ยายก็สั่นทดๆล่ะบ่ทันได้อยู่ในเหตุการณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ซ้ำอัน ถนนสายไอ้พระสมุทรเจดีย์ ออกมาด้านนอกอะค่ะสองฟากฝั่งอะค่ะตึกสูงสูง เพิ่นลงมาอยู่ข้างล่างกันเบิดยายก็งงว่ามันเกิดอิหยังขึ้นเนาะค่ะยายนั่งอยู่บนรถสองแถวค่ะก็มีคนตะโกนขึ้นบอกว่าแผ่นดินไหวแผ่นดินไหวตึกโยกว่าซั่นมึงติล่ะค่ะ คณะ หมอพยาบาลช่วยกันดีดีพู้นน่ะค่ะ โอ้ย ยายก็ขอ จบแค่นี้ก่อนเด้อค่ะ ใจสั่นวับๆอยู่นี่ค่ะพู้นน่ะค่ะ โอ้ย แผ่นดินไหว บ่เคยเจอขนาดนี้เนาะค่ะ เคยเห็นแต่สึนามิปีนั้นอยู่ทางใต้เนาะค่ะ โอ้ย ยายก็จบแค่นี้ก่อนเด้อค่ะเด้อคลิปใจสั่นอยู่นี่ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ โอ้ย